สวัสดีครับ Newton kidtv นะครับ วันนี้นิวตันมารีวิวอะไรครับเนี่ยอาชูให้พ่อดูหน่อยสิ ปืนนับโอ้โห ใจมาก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนิวตันจะรีวิวให้ดูว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับมารีวิวนะครับ ปืนนะครับ ยิงลูกโฟม และยิงลูกกระสุนน้ำนะครับ ทู in วัน นะครับ นี่ไซส์นะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆ เด็กชอบ อ่ะ เดี๋ยวเรานิวตันจะยิงกระสุนโฟมโชว์แล้วครับ
แล้วก็บีบตรงนี้แล้วก็เปิดเปิดตรงนี้
อ่ะ ดึงด้วย อ่า ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่กระสุนน้ำนะครับ แล้วก็กระสุนโฟมนี้ ใส่
กระสุนโฟมไว้ตรงนี้
อ่า โอเค อันนี้ตั้นยิงโชว์เลยครับ ยิงโชว์เลย อ่า ยิงอันไหน อ้าวสิงโตกระเด็นเลย อ่ะ ยิงอะไรอีก อย่าลืมขึ้นนะครับ อย่าลืมขึ้น ชักยังไง ชักยังไง เออ เอาเลยลูกยิง อ๋อยิงลิงได้ด้วยอ้าว
ให้ลิงมันมันมันไม่ลมอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรลูก โดน อ่ะอย่าลืมชักลูก ทุกทุกครั้งเราต้องดึงนะครับ ถึงจะยิงได้นะครับ ยิงช้าง โอ้ ติดช้าง ช้างคงติดตรงช้างเต็มเต็มเลย ตัวนี้มันดูดนะครับ ดูดกระจกได้นะครับ มันจะดูดอย่างนี้เลย อ่า อย่าลืมใส่กระสุนครับ ดึงแล้วใส่กระสุนด้วย อืม
ให้มันดูดช้างเลย
เออ ดูดช้าง ดูดท้องช้างเลย อ่ะ เอาดึงนะครับ ยิง อ่า ต่อไป อ่ะ ต่อไปนะครับ เอาเป็น เดี๋ยวลองเป็นกระสุนน้ำ อ่ะ ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน ใส่นี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ กระสุนน้ำ อืม อ่า ปิดเลย ปิดเลย อ่ะ ยิง ยิงไหนยิง ดึงยัง ดึงหรือยัง อ่า อ้าวแตกกระจุย เอาลิงลิงลิง โอ้ย ลิงก็กระเด็นนะครับ หมีหมีขาว อ่า โอเค นะครับ ก็เล่นเล่นได้นะครับ เด็กเล่นได้ก็ต้องใส่แว่นตานะครับ การ การสะเก็ดเข้าตานะครับผม โอเค อ่า หมดแล้ว
อ้าววันนี้จะรีวิวนะครับของเล่นของเด็กๆนะครับ ก็คือ ปืนนะครับ ยิงกระสุนโฟม ทู in วัน นะครับ หรือว่าเรียกว่าปืนเนิร์ฟนี่เองนะครับผม อ่ารุ่นนี้จะสามารถยิงได้ทั้งสองแบบนะครับ คือหนึ่ง นี่เลยกระสุนโฟมนะครับ กระสุนโฟมหัวนี่ติดกระจกไปด้วยนะ แล้วก็อันที่สองคือกระสุนน้ำนะครับ นี่กลมๆแบบนี้นี่ อ่าเดี๋ยวเราจะลองยิงให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง วันนี้เรามีเป้าเป็นสัตว์น้อยน่ารักทั้งหลายนะครับอ่าเราลองยิงกันเลย วิธีใส่นะครับ เอากระสุนนะครับใส่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงเลย นะครับ ดึงอย่างนี้ อ่า อันดับแรกเรายิงพี่หมีหมีขาว อ้าวกระเด็นเลย ต่อไป ยิงกอริลลา โอ้กอริลลากระเด็นเลย ต่อไปยิง ลิงน้อย โอ้โห ลิงน้อยกระเด็นเลย อ่า ต่อไป อ่า ต้องยิงเป็ด โอ้ อ่า ต่อไปก็เราจะรีวิวนะครับ การยิงกระสุน น้ำ อ้าว ก่อน ก่อนจะยิงกระสุนน้ำ ทดสอบยิงเป้านะครับ ว่าติดหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นกระจก ลองดู นี่นะครับ มันจะติดอย่างนี้เลย นี่ ยิงเป้า นี่ กี่คะแนนแล้ว สี่คะแนน นี่ อ่า ต่อไปเราจะทำการยิงกระสุนน้ำ เริ่มจากนะครับ ในขวดนี้จะมีกระสุนให้นะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ เปิดตรงนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย อ่า คราวนี้เราก็ปิด ปิดฝา อ่า นี่เราก็ชักเลย อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มยิง จากพี่หมี โอ้ กระสุนน้ำทำงานได้ดี ต่อไป กอริลลา โอ้ กระสุนน้ำค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่เวลาเล่นต้องใส่แว่นตากันด้วยนะเด็กๆ โอ้ อันนี้ไม่ออก ต้องเขย่าหน่อยนะครับ เวลาเราจะชักนะครับ โอ้ กอริลลาไปแล้ว เป็ดล่ะ ได้ไหม โอ้ ต่อไปเสือ นี่นี่ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นกันสนุกนะครับ อย่าลืมใส่แว่นตาด้วยนะครับ เวลาเล่นกัน เพราะว่าเผื่อ กระสุนอาจจะกระเด็นมาโดนตาได้นะครับ เด็กๆ สนใจก็ ติดต่อมาได้ทางไลน์เลยนะครับ เราจะลงลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ครับสินค้านะครับ ปืนยิงนะครับ ทู in วัน นะครับ เนิร์ฟนะครับยิงได้สองแบบนะครับคือหนึ่งนะครับ ลูกโฟมนะครับในนี้ก็จะมีให้อยู่หกลูกนะครับ แล้วก็กระสุนกระสุนน้ำนะครับ จะมีให้หนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็ เอ่อจะมี เรียกว่าเม็ดเล็กๆนะครับเอาไปใส่น้ำนะครับเนี่ยตามนี้นะครับจะมีลูกโฟมหก หกนัดนะครับ แล้วก็กระสุนน้ำในขวดสองร้อยนะครับแล้วก็ กระสุนน้ำที่อยู่ในซองเล็กๆเลยนะครับเอาไปแช่น้ำได้อีกหกร้อยนัดเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับ ใน กล่องก็จะมีนะครับ ปืนนะครับแล้วก็ มีแว่นนะครับ สำหรับการสะเก็ดเข้าตานะครับก็คือว่า เวลาเล่นก็ใส่แว่นด้วยนะครับป้องกันอันตรายนะครับก็มีให้ครบเซตนะครับพร้อมเล่นเลยนะครับมีสองสีนะครับมีสีนี่นะครับสีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ อ่ะสีดำนะครับมีให้เลือกสองสีนะครับ โอเคครับผม
ฝึกความแม่นยำสู้ๆเขานะ จัดการเป้าให้หมดเลยนะครับลุย เอา ถูกไหม ยิงถูกไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม เออเรียบร้อย เอาเอาให้โดน เอาให้โดน นี่แน่เอาให้โดน เอาให้โดน เป้าเล็กๆจะโดนไหม เออ เอาเป้านี้โดนไหม นี่เนี่ยติดเลย เอายิงเป้าให้โดนนะ สู้ๆนะน้องนิวตัน จัดการมัน นี่แน่ เยี่ยมมาก อันนี้โดนไหม นี่แน่ เป้านี้โดนไหม เอาให้โดนเอาให้โดน เอาให้โดน เอาให้โดนจุกกระสุนไว้ จัดการมันเลย นี่ไง จัดการมันเลย นี่แน่ เอาเป้าสุดท้ายแล้วถ้าได้เป้านี้ก็ชนะเลย เอาได้เป้านี้ก็ชนะเลย ยิง เย้น้องนิวตันชนะแล้ว